คุณโซโมบอกว่าเป็นคนยึดติดมากๆค่ะพยายามเท่าไหร่ก็ฟุ้งซ่าน มีวิธีการฝึกปล่อยวางยังไงเจ้าคะคุณยาย
ก็ โซโมะคะต้องอย่างนี้ค่ะ อย่าไปไม่อยากฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านก็รู้ว่าฟุ้งซ่านให้กำหนดจิตของเราจดจ่ออยู่กับลมหายใจซึ่งเป็นเพื่อนเป็นอาวุธเป็นอะไรดีเป็นชีวิตของเรากลับมาจดจ่อจิตอยู่กับลมหายใจเข้ารู้ออกรู้หายใจเข้าแรงกายหยาบขึ้นหายใจอ่อนโยนกายละเอียดขึ้นในการจดจ่อจิตอยู่กับลมหายใจความฟุ้งซ่านมาไม่ได้ค่ะมันจะแค่จะเอ๋ bye bye จะเอ๋ bye bye เพราะฉะนั้นถ้าความฟุ้งซ่านมันไปมีความไม่อยากฟุ้งซ่านนี่เป็นตัณหาละคุณโสโมจะไม่รอดเพราะฉะนั้นฟุ้งซ่านก็ยืนดูรู้ปล่อยจะเอ๋ bye bye กับมันความฟุ้งซ่านจะค่อยๆสงบลงเมื่อเอาจิตรู้ทีละเรื่องมาจดจ่ออยู่กับลมหายใจซึ่งเป็นเทคนิคที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงใช้ที่ชื่อว่าอานาปานสติภาวนาแปลว่าให้มีชีวิตที่ดีขึ้นจากลมหายใจออกลมหายใจเข้าอย่างมีสตินะคะก็ลองทำดูนะคะเราจะเห็นยืนดูรู้ปล่อยได้เร็วขึ้นถ้าเราสั่งจิตของเราได้ค่ะ
ค่ะ